ทางซ้ายเล่นขวาแล้วทางขวาได้ดอดมาแล้วครับเบรุชมาสลับกันขึ้นลงแบ็คขวาเอาละครับของเราดูเกมสวนกลับบอลเร็ว ณัฐกิจจ่ายต่อให้กับแม็กแซสดูแม็กแซสสเต็ปหนึ่งหนึ่งจี้ใส่ตัดในมาแล้วครับแม็กแซสโยกหลอกล่อแม็กแซสไปแล้วครับแม็กแซสควบมาแล้วแม็กแซสว่ายังไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ซิว่าแม็กแซสครับตีเสมอกับทีมเออไม่ใช่สิตีไข่แตกกับทีมชาติไทยครับโอ้โหหนึ่งสอง
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับซิวาแม็กซาสครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูครับทักษะความสามารถเฉพาะตัวโยกหลอก แล้วเลี้ยงตัดเข้าไปแล้วยิงมันดื้อๆเลยครับโอ้โห จังหวะโยกใส่ทางด้านของโฮใจบาบอติลาเยฟนี่บอติลาเยฟนี่เสียทรงเสียเหลี่ยมดูครับบอติลาเยฟเอาไม่อยู่แล้วครับแล้วโยกเข้ามาหาเหลี่ยมยิงแล้วยิงใส่ลุสตัมโยนอฟเข้าไปตุงตะข่ายมาแล้วครับไทยแลนด์หนึ่งประตูต่อสองครับ
เอาละครับ